สวัสดีครับ อาจารย์อ้อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้มาพบอาจารย์อ้อนตัวเป็นๆนะครับ ปิดโควิดไปเป็นเดือนเลยนะครับเดือนกว่าแล้วนะครับ
ครับปิดโควิดไปเป็นเดือนครับคือ
โอ้โหแย่มากเลย
ผมผมเป็นเดือนผมผมก็ยาวเนาะครับเนาะ
ผมก็ยาว
ผมก็อยากตัดผมตัวเอง
วันนี้ก็ไม่มีลูกค้านะครับวันนี้
ไม่มีไม่มี
วันนี้ไม่มีลูกค้านะครับ
วันนี้เขาเพิ่งเปิดโควิด ไม่มีลูกค้าหรอก
ครับ ไม่มีลูกค้าก็เลย
แต่ผมเพิ่งเปิดครั้งแรก
ครับ
ผมก็จะมา
ก็จะแนะนำนะ
มาแนะนำวิธีการตัดผมตัวเอง ผมอย่างเงี้ยสำหรับ
อ่าไม่ไม่ไม่ได้สอนนะครับนี่ไม่ได้สอนนี่ไม่ใช่การสอนการแนะนำ
ไม่ได้สอนไม่ได้สอน ผมผมรำคาญผมก็อยากตัดผมตัวเอง
ครับ
ผมจะแนะนำว่าวิธีตัดข้างบนเนี่ย
ครับ
เพราะว่าเป็นผู้สูงอายุแล้วเราก็เอาเบอร์สองสวมเข้าไป
ครับ
เบอร์สองสวมเข้าไปแล้วก็ตัดเลย มันตัดง่ายดูนะครับ
ครับ ครับ เอาเลยครับ
นี่ครับ ตัดอย่างนี้
แนะนำนะครับ แนะนำ
แนะนำคือเอาเบอร์สองใส่
ไม่ได้อวดเก่งนะครับเนี่ย
แล้วก็เอาปัตเตอร์เลียนไถเข้าไปเลยเป็น
ครับ
skin skin เปิดข้างอ่ะ อย่างนี้
ทำไมต้องเอาตรงกลางก่อนครับอาจารย์อ้อน
เพราะว่ายังไงมันก็สั้นอยู่แล้ว
ครับ อาจารย์อ้อนจะเอาเป็น skin skinhead ใช่ไหม
skin skinhead ครับ skin อ่าอย่างนี้คือเบอร์สองครับเบอร์สองอืม
ใช้เบอร์อะไรเบอร์สองใช่ไหมโอเคครับ อ่าจัดไป
skin เบอร์สองครับนี่เราดูนะครับ skin เบอร์สองนี่ข้างบนนี่เอาเบอร์สองใส่แล้วก็รองมือไว้ทำไมผมถึงต้องเอามือรองไว้ มันจะหลุดฟันมันจะหลุดทำอย่างนี้นี่ยกสายขึ้นสูงๆแล้วก็ไถตาม
ครับ
ไถตามทีละนิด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 นี่เห็นไหมครับ
ครับ ครับ
นี่เราตัดผมตัวเองนี่ เราจะไปจ้างเขามันก็ยังยังช่างอ้อนนี่
มันมันยังไม่มีเวลาเดินทางไปแล้วช่วงนี้โควิดด้วยนะครับ
ไม่มีเวลาเดินทาง ผมก็สอนให้อยู่บ้านนี่แล้วก็ตัดตัวเองอย่างนี้นี่
ครับ
ไถไปอย่างนี้คือ
อันนี้เป็นการแนะนำพูดผิดแล้วก็ขอโทษนะครับ ผม
ครับ
ไม่ได้สอนใครแล้วตอนนี้อาจารย์
ผม ไม่สอนแล้วเลิกสอนแล้ว
อาจารย์ก็ไม่ได้สอนแล้วนะครับ เลิกสอนแล้วนะครับ ผมเพราะมีแต่คนรู้มากแล้วนะครับ
ครับ
คนที่เก่งๆก็มีเยอะ
ครับ
ก็เป็นการแนะนำกันนะ แนะนำกันอ่าเผื่อมีอะไรมีความสุข
อืมครับ เราก็ทำอย่างนี้ อืม
ทำยังไงให้มีความสุขกันนะ
ทำให้มีความสุขมือ
บางอย่างก็ฮาๆกันมั่งหลุดหลุดลุด
มือซ้ายมือซ้ายมือขวาก็ได้หมดครับดูนะครับ
ครับอ่ามือนี้นะครับ อันนี้มือซ้ายนะครับ
อืม มือซ้ายมือขวาก็ได้หมดอย่างนี้นี่ทำอย่างนี้
ครับ ครับ
นี่ อันนี้ปัตเตอร์เลียนมันจะมีปัญหากับฟันมันนะนี่
ต้องหยอดน้ำมันไหมเงี้ย
ถ้าเราจับ ไม่ต้องหยอดฟันมันเลื่อนได้นี่ดูนะฮะถ้าเวลาฟันมัน
อ๋อฟันมันเลี่ยน
ถ้าสมมติฟันปัตเตอร์เลียนมันยึกยักอย่างนี้มันเป็นปัญหาของการตัดผม
ครับ ครับ
ถ้าฟันปัตเตอร์เลียนมันยึกยักเนี่ย มันเป็นปัญหาของฟันปัดสายมันก็พันโต๊ะด้วย
ครับ
แล้วก็
อ่าใช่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 ครับ
อืม มันไปไม่ถูกเลยนะครับไถกันใกล้ๆเลยก็ได้ดูใกล้ๆเลย
อ่าไปอ่ะ
ครับ อันนี้ก็คือเราตัดตัด skinhead ด้านบนนี่ทำใช้เบอร์สองพอเราใช้เบอร์สองเราก็กดติดกับหนังเลยนะครับ ไม่ต้องไปยกหวีไม่ต้องไปทำอะไร
ครับ ครับ
เอาเอาฟันของเบอร์สองนี่ไล่ติดติดหนังไปเลยอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมครับนี่ดูนะครับ
ครับ ครับ
ไล่ให้มันติดหนังไปเลย แล้วก็มองกระจกก็ได้ไม่มองก็ได้ เพราะบล็อกที่เราตัดอยู่เนี่ย มันก็เป็นทรงของเบอร์สอง
ครับ
เขาเรียก skinhead เบอร์สองแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นมือซ้ายบ้างมือขวาบ้าง แล้วแต่เราจะทำเห็นไหมครับ
ครับ
นี่ นี่ปึ๊บนี่เขาเรียกทรง skinhead เบอร์สอง เบอร์ด้านข้างเราจะเปิดข้างนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไรดูนะครับนี่ นี่ทีนี้เราดูด้านหน้าอย่างนี้เราก็ดูด้านหลังดูดูด้านหลังครับ
ครับ
วิธีจับปัตเตอร์เลียนหมุนเก้าอี้ให้ผมด้วย
หมุนเก้าอี้นะครับหมุนเก้าอี้โอเคอ่าด้านหลัง
ด้านหลังนี่ผมจะตัดยังไงดูนะครับ ดูการจับปัตเตอร์เลียนของผมด้านหลังนี่ทำอย่างนี้ วางปัตเตอร์เลียนติดหนังท้ายทอยแล้วก็ดันขึ้นเห็นไหมครับ
ครับ โอ้โห
เห็นไหมครับ
ครับ
ด้านหลังนี่เราวางปัตเตอร์เลียนติดกับหนัง
ด้านหลังนี่จะยากที่สุดยาก
ยากแต่ว่าเราสำหรับผมเนี่ยผมมองไม่เห็นหรอกแต่ผมใช้ระบบสัมผัสของเบอร์สองเห็นไหมครับ
ยาก ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้เราถ้ามันไม่เกลี้ยงเราก็ขยับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับ
ขยับเพื่อที่จะให้มันเกลี้ยงมันเนียนนี่อย่างนี้
แล้ว แบตเตอเลี่ยนที่ใช้สายก็จะเกะกะนิดนึงนะครับ
เอามันธรรมดาถ้าถ้าไม่มีสายยิ่งจะดีเลยถ้า
ถ้าไม่มีสายมันจะง่ายขึ้นจะดี
เออรอคำบริจาคก็ไม่มีแต่ว่าเราก็ซื้อก็แพงตัวตั้งแปดพัน
ครับ แปดพันเลยนะ
ครับตัวหนึ่ง
ถ้าของไม่ดีนะถูกๆมันก็ไม่ดีใช่ไหมครับ
ของถูกๆร้อยสองร้อยมาก็สามวันพัง
อ๋อครับ
อันนี้มันของของเป็นปัตเตอร์เลียนวอนนะ
ของดีจริงๆต้องประมาณ แปดพัน ใช่ไหมครับท่าน
ครับแปดพันชุดชุดของเครื่องมือน่ะชุดของนั่น
อาจารย์ อ๋อครับ ครับ
อืมดูนะครับวิธีอืม
เอาเลยครับตัดไปเลยครับตัดไปอย่างนี้นะครับ
ปล่อยมือเลย อืม
โอ้โหอาจารย์อ้อน ตัดหลังนี่ตัด
นี่เป็น skinhead นะครับใช้ฟันรอง
ตัดยากนะครับเป็นการแนะนำกันนะเผื่อใครอยากจะลอง
ใช้ฟันรองเบอร์สองนะครับนี่
ปกติเขาไม่มีนโยบายที่จะตัดผมเองนะช่างตัดผมอะ
อันนี้ช่างอ้อนไม่อยากให้ใครตัดเพราะว่ามันใครตัดก็มันไปหาช่างยากมันไกลอยู่
ไกลด้วยแล้วก็มีโควิดมีอะไรด้วยเนาะ
อยู่ไกลตัวเมืองครับ ครับ ทีนี้เราก็มาดูปล่อยสายเลยนะครับนี่
ครับ ครับ ครับ
เรามาดูด้านหน้านี่สรุปแล้วก็นะครับว่ามันเสร็จแล้วเป็น skinhead แล้วนี่
ครับ
เห็นไหมครับ เราใช้มือนี่ไถเข้าไปตามหัวอย่างนี้ใช้เบอร์สองรองแล้วก็เปลี่ยนมือ
ครับ
พอเปลี่ยนมือสรุปได้แล้วครับเสร็จแล้วครับเนี่ย
ใกล้สรุปได้ยังเนี่ยหมุนมาดูครับ หมุนมาดูครับ หมุนมาดูด้านนี้เออสวยแล้วครับ
ครับสรุปแล้วครับเนี่ย หมุนเลยหมุนเลย
ครับ สวยแล้วครับสวย
ดูนะครับนี่ เสร็จแล้วเนี่ยมันสรุปแล้ว skinhead เบอร์สอง
ครับ
ครับเสร็จแล้วครับเนี่ย ตรงไหนไม่ดีตรงไหน
เนียนแล้วก็ตกแต่งอีกนิดหน่อยนะครับนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
ตรงไหนไม่ดีก็อ่าถือว่าช่างอ้อนไม่ได้มองกระจกหมุนดูเลย
ครับ
ด้านหลังด้านหน้า
ก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวยังไงก็ ตกแต่งเอานะครับผม
ผิดพลาด ผิดผิดพลาดประการใดก็ตัดหัวตัวเองเนาะครับเนาะ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี